ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมช่อง Zee Two เช่นเคยนะผมก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกเซต skill ไว้ลง rank 44นะครับผมสำหรับคนที่ขอมาเนาะก็ เซต skill เนี่ยก็จะมีประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยขอคนละไลค์แล้วก็คนละ subscribe นะครับผม ถ้าใครกดแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าเซต skill เนี่ยมีอะไรกันบ้างเนาะ ก็เซต skill นะครับผมเซต skill ตัวละครจะมีฟอร์ดนะครับก็คือได้รับการฟื้นฟูเวลาเราโดนโจมตีเนาะแล้วก็ มีตัวของ ฮายาโตะสมมุติเราเลือดน้อยกว่า200เนี่ยหรือว่าเลือดเรายิ่งน้อยเนี่ยทำให้เรา ยิงแรงขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวของ ออโทสก็คือเวลาเรายิงศัตรูน็อกดาวน์เราจะเห็น มันจะแสดงจุด ที่เหลือของศัตรูนะครับผมว่าอยู่จุดไหนกันบ้างเนาะ แล้วก็ skill กดใช้งานเอาเป็นของโคด้าไปนะครับเอาไว้เปิดจุดเนาะ ก็โคด้าเนี่ยก็เปิดจุดได้นะครับกับตัวของออโทสเนี่ยมันสามารถเปิดจุดได้สองครั้งเนาะ ก็ประมาณนี้เลยครับผมเซต 44 ตัวของฟอร์ดเวลาเราโดนยิงปุ๊บเนี่ยเลือดเราก็จะน้อยลงแล้วก็เลือดไม่ใช่น้อยลง เลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นถ้าเราโดนโจมตีแล้วก็ ตัวของฮายาโตะ เวลาเลือดเราต่ำกว่า200จะทำให้เรายิงจ่อก่อนกับทำให้เรายิงแรงขึ้น ตัวของออโทสเวลาเรายิงศัตรู down มันจะขึ้นจุด แดงๆบน map ว่าศัตรูตัวอื่นอยู่จุดไหนบ้าง ตัวของโคด้าจะเปิด map ให้เราเห็นศัตรูแต่ถ้าศัตรูนั่งลงเราจะมองไม่เห็นนะครับอันนี้บอกก่อนนะเผื่อบางคนยังไม่รู้เนาะ ส่วน skill สัตว์เลี้ยงก็เอาที่เราอยากเอาไปหรือว่าเราชอบเลยครับผมก็ประมาณนี้ ก็การเล่นในเกมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยว เราตัดไปดูกันเลยครับผมไป
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act,
First blood.
head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
มาตอนนี้ก็มาเป็นแบบแนวทางการเล่น skill นี้นะครับผมก็ก่อนเข้า fight เนี่ยให้เรากดตัว skill ของโคด้ามาก่อนนะให้มันเช็คตัวให้เราเนาะ ถ้าเราเจอตัวเนี่ยเรายิง knock down ตัวหนึ่งนะใน map มันจะขึ้นบอกเรามันจะขึ้นจุดโมโคบอกเรานะว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับก็ จังหวะนี้ผมเก็บไป2ตัวนะมันก็ขึ้นมาเป็น 3นะครับ
First blood.
ก็เก็บไปได้3 knock down ไปตัวที่4มันขึ้นใน map อยู่ขอบวงเนี่ยนู่นเลยเนาะก็
Double kill.
เซต skill มันเนี่ยก็จะเล่นประมาณนี้เลยครับ นี่เปิดโคด้ามาเจอผมเปิดไปก่อนแล้วก็จังหวะนี้ตามไปด้วยระเบิดเลยครับก็
I need Help me.
กด delay ระเบิดแล้วแล้วก็โยนไปครับโดนไป 43ครับผมจังหวะนี้ก็เจ็บพอตัวอยู่แล้วก็
First blood.
วิ่งหาตัวครับแต่ว่าผมวิ่งหาตัวมันไม่เจอผมไม่รู้ว่ามันวิ่งไปทางไหน ก็จะวิ่งขึ้นไปดูบนชั้น2ว่ามีหรือเปล่าคือว่าชั้น2ก็ไม่อยู่นะ แต่ได้ยินเสียงเท้าอยู่ฝั่งเบอร์4นะก็ ผมก็หามุมลงมุมเล่นอยู่นะมุมยิงก็ไม่มีแต่ว่าเสียงเท้าอยู่ฝั่งเบอร์4นะ ตอนนี้ผมเลยตัดสินใจโดดออกไปนะแล้วก็ผมรอโคด้ารีก่อนเนาะ ตอนนี้โคด้ารีแล้วก็เลยกดโคด้ามาครับเพื่อนเก็บน้องดาวอีกตัวหนึ่งอยู่หลังไอ้ว่าสีขาวนะอีกตัวหนึ่ง
Double kill.
จังหวะนี้ตัดสินใจช้าว่าเห็นเขาพันยาอยู่นะ ก็ยัดไปเรียบร้อยครับเพื่อนก็เก็บอีกตัวหนึ่งก็บินนี้ก็เก็บมาชิวๆครับผม
Triple kill.
มาวินที่3ผมก็กดโคด้าเช็คมาก็เจอตัววิ่งมานะครับผมก็ ระยะนี้เนี่ยเราก็ปาระเบิดถึงนะครับผมก็เอาลิงมาแล้วก็ง้างระเบิดแล้วก็ปาไปครับผม ก็จังหวะนี้เนี่ยเขาโดนระเบิดดาวเนาะก็จังหวะเปิดโคด้าเมื่อกี้ทางนี้มันมาตัวเดียวนะก็เลยตัดสินใจวิ่งขึ้นทางนี้ไปแล้วก็
First blood.
เขาบวกกันอยู่ข้างบนเบอร์3นะผมก็เลยจะวิ่งขึ้นทางนี้ไปเนาะ ผมก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้ผมก็หาจังหวะยิงเนาะผมก็เก็บน้องดาวไปได้ตัวหนึ่ง เห็นว่ามันก็จะขึ้นบอกว่าข้างในมีกี่ตัวนะก็เหลืออยู่ตรงนี้3ตัวเนาะ ก็เป็น skill ของออโต้นะครับผมก็วิ่งเข้ามาแล้วก็เพื่อนชุบได้แล้วก็เก็บน้องดาวไป ตอนนี้ผมก็ดวลกันอยู่ในบ้านนะครับผมก็เก็บน้องดาวไปแล้วก็ขึ้น ข้างนอกเนาะอีกหนึ่งตัวสุดท้ายครับผมแล้วก็เบอร์3โดนน็อกไปผมก็เลยออกมาช่วยทันนะครับผมก็
Triple kill.
บินนี้ก็เก็บไปครับนี่มาบิน4ครับตอนนี้ ผมก็ซื้อข้างล่างของโทก้อนกับ AK เนาะก็ ผมก็จะเปิดโคด้าดูเลยนะครับจังหวะนี้ก็ ก่อนเข้าไฟเนี่ยให้เราเปิดโคด้านะผมก็เห็นเขากำลังวิ่งมาแล้วผมก็เปิดหัวดาวไว้แล้วก็ ขึ้นแจ้งข้างในนะตีเขาที่เหลือแล้วก็เก็บน็อกอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ยิงใส่ที่แล้วก็โทก้อนตามยัดเก็บ damage ไปครับเรียบร้อยครับแล้วก็เพื่อนก็เก็บสุดท้ายไปครับผม
First blood. Triple kill.
ก็ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับเซต skill ไว้ rank 44ครับ